สวัสดีครับผม อาจารย์ดวง วันนี้มาพบกับแฟนมวยอีกครั้งครับ มาพบกับแฟนมวยอีกครั้งหนึ่งนะครับในคลิปที่สอง โปรดติดตามโปรดช่วย สนับสนุนผมด้วยนะครับอาจารย์ดวงครับ <laughs> วันนี้ผมจะมาวิจารณ์ การแข่งขันชกมวยรายการศึกจ้าวมวยไทยวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ศึกจ้าวมวยไทยมีการแข่งขันทั้งหมด ที่ผมมาวิพากษ์วิจารณ์นะมีสี่คู่หลักๆนะครับ เอาเลยนะครับเริ่มต้นเลยนะครับคู่คู่ที่หนึ่งครับปลุกเสกใหญ่เชยใหญ่เชยซีฟู้ดพบกับเอกชัยเดชเพชรสีทองในน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์ คู่นี้ผม ไม่ต้องบรรยายสรรพคุณให้มากมายนะครับว่าไฟสุดท้ายชกกับใครฟาร์มไฟสู้ใครไม่ต้องครับเอากันเนื้อๆไปเลยนะครับเอากันเน้นๆไปเลยเอากันตรงๆจะๆไปเลยว่า ไฟสุดท้ายทั้งสองคนเนี่ยทั้งปลุกเสกและเพชรเอกชัยเนี่ยชกชกมาดีทั้งคู่ครับชกมาดีทั้งคู่ เพชร ไอ้ปลุกเสกเนี่ย ใหญ่เชยซีฟู้ดเนี่ยเป็นมวยบู๊ดุดันจิตใจโอ้ยห้าวหาญและเป็นเด็กจังหวัดภาคใต้คนตรังด้วยจิตใจดี มวยตัวนี้อนาคตผมว่าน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 ่า น่าจะไปไกลนะครับ เพราะเขาชกแบบว่าเอาใจแฟนมวยครับ เอาใจแรงเชียร์ ส่วนเพชรเอกชัยก็เป็นมวยจังหวะฝีมือถอยสาดแข้งซ้าย ถ้า ปลุกเสกเดินมาทะเลทะล่าไม่กาดตกกาดหล่นมาก็อาจจะโดนได้ครับโดนหมัดซ้ายหมัดซ้ายแข้งซ้ายได้ครับ เพชรเอกชัยก็จิตใจโอเคครับความแข็งแรง ผมว่า เพชรเอกชัยจะได้หนาส่วนปลุกเสกจะได้ลอยนิดๆนะครับ น้ำหนักที่ชกหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์ก็ ชกกลางวันด้วยเนาะผม ปลุกเสกนี่ชกกลางวันมาตลอดนะ ส่วนเพชรเอกชัยนี่ ส่วนมากก็ชกตอนค่ำๆเนาะ ตอนค่ำตอนกลางคืน ใน ความคิดของผมนะผมส่วนตัวของผมนะส่วนตัวของอาจารย์ดวงชอบไปที่ปลุกเสกอะ ดูดันดีอะผมชอบ ถ้า ต้นๆ เอกชัยไม่ค่อยออกอาวุธหรือว่ายังไงเนี่ย ผมว่าปลุกเสกจะดีกว่านะ ไปปลายปลุกเสกจับแทงเข่าผมว่าจับได้แน่นอนนะ แต่ ผมให้ปลุกเสกแล้วกันเก้าคะแนนให้เอกชัยแปดคะแนน เอาคนที่อาจารย์ดวงชอบไปในส่วนตัวนะครับชอบไปที่ปลุกเสกอ่า เพื่อนๆไอ้พี่น้องชาวมวยก็ว่าไงก็โอเคไปแต่ผมมองว่าปลุกเสกดีกว่า ดุดันกว่า เพชรเอกชัยก็ฝีมือดีซ้ายดีแข้งดีไอ้น้องคนนี้จิตใจดียืนนิ่ง แต่ความดุดันน่ะความสดความห้าวอ่ะผมชอบที่ปลุกเสกอ่า คู่แรกผมให้ที่ไปไปไปที่ปลุกเสกแล้วกันนะโอเค เก้าคะแนน ให้เอกชัยแปดคะแนนโอเคครับมาคู่ที่สองครับ ไม่มีการเสียเวลานะคู่ที่สอง เพชรศิริชัยเดชเพชรสีทองเจอกับจอมโหดชอเกตวีนา เพชรศิริชัยเพชรสีทองนี่มวยหนุ่มแน่น สด แต่ว่าสภาพจิตใจยังไม่มั่นคงส่วนเจ้าจอมโหดนี่โอ้ไม่ต้องพูดถึงครับ <laughs> ถ้าเป็นรถก็คงจะเป็นรถโตโยต้าวีโก้รุ่นแรกๆครับ <laughs> บุกบันทนดี <laughs> หรือจะเป็นอีซูดีแม็กซูเปอร์คอมเมเร็วเลย <laughs> จอมโหดชอเกตวีนาสภาพร่างกายอาจจะเป็นรองเพชรศิริชัยอยู่ครับ แต่ว่าอาวุธ มวยซ้ายทอร์นาโดหรือว่าซ้าย ซ้ายเมืองเมืองสุรินทร์เนี่ยผมให้จอมโหดชอเกตวีนานะครับคู่เนี้ย เอากันตรงๆเลยไม่ต้องไปต้องไปบอกว่าไฟนู้นไฟนี้ไฟที่ผ่านมาชกใครไม่ต้องเอาเอาเนื้อเนื้อไปเลย ผมฟันธงไปที่จอมโหดเลยครับ คู่นี้เน้นๆนะครับผมให้จอมโหดสิบแต้มสิบคะแนนเต็มนะครับ หนึ่งสองสามลองไปเลยครับผมเชียร์ครับ ตามคณะติของผม ตามตามตามความคิดผมนะ ตามความคิดของอาจารย์ดวงชอบไปที่จอมโหดครับให้สิบคะแนนเต็ม ให้เพชรศิริชัยเนี่ยแปดคะแนนครับ ได้ใหญ่ก็จริงอยู่ครับแต่ผมให้แปดคะแนนเพราะจิตใจเด็กคนนี้ก็ ก็ดีแต่ว่าไปปลายแล้วผมผมดูการชกหลายไฟนะ ถ้าเขาเสียเปรียบเนี่ยมันมันจะเป็นรองนะ แต่ไอ้เจ้าจอมโหดนี่ถ้าเสียเปรียบหรือได้เปรียบก็ใจมั่นคงดีถ้าไม่โดนเข่าน็อกไปก่อนนะ ผมชอบไปจอมโหดครับมวยหน้ารองครับมวยหน้ารองให้สิบคะแนนเต็มครับโอเคครับ คู่นี้ฟันธงไปที่จอมโหดครับ ผมให้จอมโหด ผมชอบเป็นจอมโหดครับ ในความคิดส่วนตัวของผมนะ โอเคครับมาเจอมาดูคู่ที่สามกันเลยนะครับ เพชร เปาลิศ ที บี เอ็ม ยิมกับ ธีรพลแดงเขาทรายครับ มวยนี้ก็เป็นมวยขวากับมวยซ้ายครับเพชรเปาลิศเนี่ยถนัดขวา ธีรพลเนี่ยถนัด ถนัดเอ้าขวาเหมือนกันนี่ครับเนี่ยมวยขวาตัวขวานะครับขวาก็ขวา แต่ว่าเจ้าธีรพลเนี่ยจะได้ใหญ่ชกกันน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ครับ ส่วนเพชรเปาลิศเนี่ย ที บี เอ็ม เนี่ย จะได้ ผมว่าเล็กกว่า บางกว่านิดนึง แต่มวยคู่นี้ครับมันดูตรงที่ว่าการชกที่กลางวันหรือกลางคืนนะครับถ้าเป็นกลางคืนผมก็จะเชียร์ไปที่เจ้าธีรพลนะครับเพราะจิตใจมั่นคงยืนหลักดี แข้งขวาดีแต่ว่าอาจจะช้าไปหน่อยนึง แต่เจ้าเพชรเปาลิศเนี่ยไวแข้งไวศาสตร์ไวศอกคม โอ้จับเดินตีเข่าอย่างเดียวเจ้าหมอเนี่ย จิตใจโอ้เด็กคนนี้สุดยอดเลยผมว่าอนาคตจะดีนะเพชรเปาลิศเนี่ย ไอ้น้องคนเนี้ยธีรพลก็อนาคตดี แต่แต่ แต่ผมมองดูในอคติผมนะของอาจารย์ดวง ธีรพลเนี่ยช้ากว่าเพชรเปาลิศ คู่นี้ผมมองไปเลยผมชอบไปที่เพชรเปาลิศผมให้เก้าคะแนนผมให้ธีรพลเนี่ยแปดคะแนนแล้วกัน ในในส่วนตัวที่ผมชอบนะส่วนตัวของอาจารย์ดวงชอบไปที่เพชรเปาลิศครับ โอเคครับขอให้พี่น้องชาวมวยก็ ติดตามเชียร์ด้วยนะครับ ฝาก ติดตามอาจารย์ดวงด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดรูปกระดิ่งติดตามด้วยนะครับให้กำลังใจด้วยนะครับถ้าผมพูดผิดประการใดขออภัยด้วย <coughs> เอามานะมาคู่ที่สี่ครับ คู่ที่อยู่หลังคู่เอกครับคู่นี้เป็นมวยแก้มือกันครับ แลมบอง ลีกอการค้าไอลีกอการค้าหรือว่าทอเทรพัฒน์นะครับคนคนเดียวกันครับเจอกับกิจเพชร รัตนพานุ มวยคู่นี้เคย แลมบองเคยชนะมา ที่ภาคใต้ ส่วนเจ้ากิจเพชรนี้ เคยแพ้มา มวยคู่นี้นะครับผมมองไปที่ว่า ส่วนตัวแล้วผมมองไปจุดว่าใครได้เปรียบเสียเปรียบคือ ความส่วนสูงก็เท่ากันอะไรเท่ากันน้ำหนุ่งน้ำหนักก็โอเคอยู่แต่ผมมองว่า แลมบองจะได้เปรียบเพราะแลมบองชก กลางวันบ่อย ส่วนเจ้ากิจเพชรเนี่ยไม่ค่อยได้ชกกลางวัน ผมมองว่าแลมบองจะได้เปรียบตรงนี้เพราะว่าไฟท์ที่ผ่านมาแลมบองก็มาชกกลางวันถึงจะแพ้ก็แต่ก็ว่าก็โอเคนะ ผมยังให้แลมบองนะครับ จิตใจห้าวหาญคนเหนือจิตใจก้าวหาญ สุดยอด ส่วนเจ้ากิจเพชรเนี่ยอาวุธหนัก แต่ว่า เป็นมวยประเภทเครื่องจะร่อนช้าไปนิดนึงนะครับ อืม หนึ่งสองสามเนี่ยแลมบองจะไปก่อนผมว่านะ ผมให้แลมบอง เก้าคะแนนครับผมให้กิจเพชร แปดคะแนน ในส่วนตัวของผมของอาจารย์ดวงครับชอบไปที่ แลมบอง ดีซอการค้าหรือแลมบองทอเทรพัฒน์ โอ้ คู่นี้ก็มันน่าดูครับมันน่าดูครับ <laughs> กิจเพชรก็โอเคครับแต่กิจเพชรซ้อมมาดีก็โอเคนะแต่ว่ามันนะครับแต่ผมยังชอบไปที่ แลมบองนะไม่ใช่ว่ากิจเพชรไม่ดีนะกิจเพชรก็ดี ดีแต่ว่าเสียเปรียบตรงที่ว่าไม่ค่อยได้ชกเคลื่อนไหวร่างกายตอนกลางวันละ แลมบองก็ชกบ่อยตอนกลางวันออกมาเคลื่อนไหว บ่อย คู่ที่หนึ่งย้ำอีกทีนะครับย้ำอีกทีนะครับคู่ที่หนึ่งนี้ผมชอบไปที่ปลุกเสกนะครับ ปลุกเสกโอเคผมให้เก้าคะแนนครับผมให้เพชรเอกชัยแปดคะแนนครึ่งอ่า ไอ้แปดคะแนนครึ่งเก้าคะแนนนี่ไม่ห่างกันนะครับดูดีๆนะครับอ่าผมชอบตรงนี้ ส่วนคู่สองนี่ผมให้เพชรศิริชัยครับไอ้คู่สองขอโทษครับขอโทษ คู่สองนี่ผมชอบไปที่จอมโหด ผมให้จอมโหดสิบคะแนนเลยนะครับ <laughs> เพชรศิริชัยผมให้แปดคะแนนนะ ถ้าหนึ่งสองสามจอมโหดน็อกได้ผมว่าโอเคนะถ้าสี่ห้าก็ออกตัวนะครับ <laughs> กลัวจะโดนเข่าเขาแต่ผมชอบเป็นจอมโหดผมให้สิบคะแนนผมให้เพชรศิริชัยไปแปดคะแนน ที่ให้เกินไปสองคะแนนคือจิตใจครับมันจิตใจแล้วก็กระดูกมวย และจอมจอมโหดเนี่ยชกกลางวันชกชกชก ตอนกลางวันเนี่ย บ่อย <laughs> อ่าคู่ที่สามนี่ผมให้ไปที่เพชร เปาลิศนะครับ ชอบไปที่เพชรเปาลิศจะชนะธีรพลแดงเขาทราย เพราะว่าผมมองว่าผมให้ เพชรเปาลิศไปเก้าคะแนนให้ ธีรพลเนี่ยไปแปดคะแนนผมให้ให้เพชร เปาลิศเนี่ยคือไวและขยัน จับเดินตีเข่า ส่วนธีรพลที่ผมให้แปดคะแนนนี่คือคือจะช้าหน่อยแต่หนัก น้องก็ดีนะน้องธีรพลเขาก็ต่อยดีนะแต่ว่า ในในอุดมคตินะอคตินะของอาจารย์ดวงก็ต้องไปทางเพชร เปาลิศ น้องคู่มีอนาคตที่ดีครับ ขอให้ชกกันเต็มที่นะครับ ส่วนคู่ที่สี่นี่ผมให้เป็นแลมบอง เพราะแลมบอง จะได้เปรียบในการเคลื่อนไหวตอนชกกลางวันมากกว่า กิจเพชร อ่าผมให้แลมบองไปเก้าคะแนนให้กิจเพชรแปดคะแนน โอเคนะครับ ชอบก็กดไลค์ ติดใจก็กดแชร์ถ้าแน่จริงก็กดกระดิ่งนะครับ สวัสดีครับผม